I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister.
สวัสดีครับวันนี้นะครับหนูนาอเล็กฟาร์มก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ประมาณสัก5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม 30นะครับของวันที่8นะครับวันที่8มีนานะครับ เป็นบรรยากาศนะครับของจับหนูนะครับส่งน่านนะครับ ผู้นะครับผู้40นะครับเมีย80ตัวนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับนานๆนะครับมีการอัปเดตนะครับบรรยากาศการจับหนูนะครับส่งน่านสักทีสักครั้งหนึ่งนะครับส่วนมากก็มีแต่ไปส่งก็ไปอัดคลิปที่ ส่งเลยนะครับแต่วันนี้นะครับให้ดูนะครับบรรยากาศการจับหนูด้วยนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆนะครับแล้วก็ไปส่งเลยนะครับก็เลยเอาบรรยากาศนะครับมาให้ดูนะครับ กลัวจะได้หนูนะครับแต่ทุกตัวนะครับ ก็ทีมงานนะครับช่วยกันจับนะครับ มีนะครับเสียไผ่กับ ก๊อตนะครับช่วยกันจับวันนี้จะไปส่งน่านกันก็ ต้องมาคัดหนูนะครับ หนูนี่นะครับถ้าใช้มือจับนะครับ จะ ไม่ค่อยมีปฏิกิริยานะครับแต่ถ้าเป็นใช้ครีมหนีบหางจับนะครับ จะมีปฏิกิริยานะครับแต่ในบ่อนะครับมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องใช้ครีมหนีบหางจับนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับจับลงกรงแล้วก็ปกตินะครับแต่ถ้าจับขึ้นมานะครับโดนตัวเขานะครับถ้าเขาเจ็บเขาก็จะร้องนะครับ หรือมีปฏิกิริยานะครับ หนูนะครับ เหมือนกันหมดนะครับสัญชาตญาณนะครับของเขาเนี่ย เป็นสัตว์ดุร้ายนะครับหรือ ระวังภัยนะครับถ้าเราจับหรือนะครับโดนตัวเขา เขาก็จะป้องกันตัวเองนะครับ ดุไม่ดุนะครับ มันก็เหมือนกันหมดนะครับหนูนอกจากที่ว่าเราจะทำเป็นลูกป้อนนะครับ มันค่อยที่จะจับและอุ้มได้นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเวลาจับนะครับอาการเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะครับเวลาจับออกจากกรงนะครับจะเป็น บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับหนูก็จะเป็นปฏิกิริยาอีกแบบนึงนะครับ โอ้ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
มัน ตัว คนแปดตัว
ว่าจะตีบัวนี่
พอละ
หมดแล้ว
เลือกตัวหน่อย
นี่เดี๋ยวไปเบิ้ง เดี๋ยวบัวได้อีกวันที่นี่ พูดที่ไปไกล เอากงไปก่อน เอากงไปเปิดบัวไหนแล้ว
ได้อันนี้8ตัวเลยมัดกัน8ตัว
จับนะครับจับเสร็จแล้วบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับซึมเศร้านะครับ ก็ยังตกใจอยู่นะครับ เวลาเขาหากินนะครับ ถ้าจับหนูตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจับหนูตอนกลางวันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเขาหากินนะครับ แล้วก็เขาระวังภัยนะครับมันก็จะมีอาการนะครับดูร้ายหรือตกใจนะครับ แต่ต้องไปดูนะครับว่าเวลาจับออกนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นแนวทางอีกนิดนึงนะครับก็คือ หนูผู้20ตัวนะครับก็คือคัดนะครับคัดแต่ละบ่อนะครับว่าบ่อไหนสวยนะครับจับไปกี่ตัวกี่ตัวนะครับไม่ได้รวมกันนะครับเหตุผลนะครับเหตุผลทำไมถึงไม่รวมกันเพราะว่านะครับ เพราะว่าถ้ารวมกันหนูเขาน่ะตัวผู้นะครับเขาจะกัดหางตัวอื่นนะครับ ถ้ารวมกันนะครับตัวผู้เนี่ยถ้าเอาแต่ละบ่อแต่ละบ่อรวมกันโดยไม่ปัดสภาพนะครับหรืออาบน้ำก่อนนะครับเขาก็จะกัดหางตัวอื่นกัดหางตัวอื่นมันก็จะมีตำหนินะครับมันก็ ไม่พอใจนะครับก็คือลูกค้านะครับไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับเราก็ จับกี่ตัว บ่อละกี่ตัวกี่ตัวนะครับถ้าจะรวมกันก็คือต้องอาบน้ำแล้วก็ปรับสภาพหนูก่อนนะครับปรับสภาพด้วยการ ให้กลิ่นตัวนะครับเขาเป็นกลิ่นเดียวกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ บ่อนี้นะครับได้8ตัวนะครับเราไปดูอีกบ่อนึงนะครับเขากำลังจับกันอยู่นู่น เอาว่าคัดนะครับเอาเฉพาะตัวสวยๆใหญ่ๆนะครับส่งลูกค้าได้กี่ตัวนะครับ นู่นนะครับ ก็จะเป็นอาการประมาณนั้นนะครับเพราะว่านะครับเวลาเขาหากินนะครับ เวลาเขาหากินอาการเขาก็จะเป็นในรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาที่ ตอนกลางวันนะครับคือเวลานอนนะครับอาการเขาก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วง กลางคืนนะครับเขาจะระวังภัยตัวเองมากนะครับอาการเขาก็จะดูร้ายมากๆนะครับถึงนะครับถึงจะจับได้ในตอนกลางวันนะครับแต่ตอนกลางคืน เขาก็จะมีอาการดุร้ายนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นน ใหญ่กว่าแขนนะครับ ทำไมนะครับทำไมต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือครีมหนีบหางนะครับเพราะว่า หนูในบ่อมันเยอะเหมือนกันนะครับต้อง เลือกเอานะครับเลือกเอาเฉพาะตัวสวยๆนะครับขนาดใหญ่ๆนะครับเป็นที่พอใจของลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าจับบ่อเดียวกันไปหมดเลยนะครับ
นั่นแหละก็ได้ละ ได้แล้ววะ ได้แล้ว ได้แล้ววะจำไม่ได้หรอก
<laughs> นับตัว เอามานับก่อน3ตีนั่น
มันบ่แม่นสามแล้วนี่ประมาณ
เอามือแงออกไปเบิ้งกันนะ เอาเฟี้ยงออกกว้างกันตัวเบิ้งนั่น
ต่อยก่อนจะได้เที่ยง
โอ้กูเงินไหล
เออ
นับกันอยู่2 คน
ลืม
บ่ต่อยดอกย่านคือไหล
ไม่ ดูนะฮะวันนี้เราจะมีการเลือกกระจูกันเกิดขึ้น
<laughs> บ่เห็นหมองูดิบ่เห็นหมองูดิ
อันนั้น
4 5
2 4 5
ห้าตัวมั้ง
มันก็นับได้หาน่ะล่ะ
โอเคห้า
ครับผม
เฟียงใส่ไปก่อนเฟียงใส่ไป นะครับทำไมนะครับทำไมถึงใส่ฟางนะครับเพราะว่าให้เขามีที่แอบนะครับ เวลาเดินทางเขาตกใจในสิ่งรอบข้างนะครับตกใจเสียงรถนะครับ ตกใจเสียงแต่นะครับแต่รถ เขาต้องมีที่แอบนะครับ เพื่อ จะไม่ให้เขามีอาการการตกใจมากซะเกินไปนะครับ
ตัว อันแปดเนาะ
เนี่ย
อันนี้เจ็ด 10
ก็เป็นแนวทางนะครับการทำไมถึงใส่ฟางนะครับเวลาส่งนะครับ
แม่นบ่
เอาดูเลยสิไป
ไม่
<laughs> อ่อนเดีย อ่อนเดียเลขตัวแล้วนะ
7 7
เจ็ด
7บ่อนี้ได้7 ตัวนะครับ ทำไมนะครับทำไมถึงไม่ ใส่บ่อละ20 กว่าตัวเลยนะครับแล้วก็จับครั้งเดียวนะครับก็คือถ้าเราใส่เยอะนะครับหนูไม่ใช่ว่าหนูมันจะตัวใหญ่นะครับ เราก็ต้องขุนนะครับไว้นะบ่อหนึ่งเนี่ยอย่างนี้นะครับบ่อหนึ่งบ่อวงอย่างเงี้ย บ่อละ10 กว่าตัวนะครับมันถึงจะขุนแล้วก็ตัวสวยนะครับถ้าเราใส่มากมันก็ใส่ได้นะครับแต่มันจะเล่นอาหารนะครับไม่ค่อยจะกินอาหารนะครับแล้วหนูเราจะโตช้านะครับ ก็เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับค่อยจะออกมาเรื่อยๆนะครับอันไหนคิดได้ก็จะ แนะนำให้ฟังนะครับอันไหน ถ้านะครับถ้าสงสัยนะครับสงสัยอะไรเกี่ยวกับหนูนะครับก็จะนะครับจะตอบคำถามนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์หรือนะครับ สอบถามแนวทางกันเข้ามานะครับแต่ถ้าให้ผมตอบ ไปเลยเนี่ยก็ ตอบไปหมดนะครับก็ปัญหามันก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ประมาณโดยประมาณนะครับแต่มันก็เลี้ยงง่ายนะครับ แต่ปัญหามัน ค่อยๆมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ละปัญหาแต่ละคนแต่ละท่านในการเลี้ยงหนูนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ น่าจะใช้เวลานะครับการเดินทางนานอยู่นะครับจากชัยภูมินะครับตอนนี้อยู่ชัยภูมิอยู่ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ ชัยภูมินะครับ
มาขึ้นมาขึ้น
<laughs> ฟาร์มหนูพุก ใหญ่ชัยภูมิบ้านแท่นติ <laughs> ฟาร์มหนูพุกบ้านแท่นใหญ่ชัยภูมิติ
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิ อารมณ์เสีย
<laughs> เอาอย่างเช่นนั้นมั้
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิ
เอา ก็ถือแล้วมันว่าหนูพุกใหญ่ชัยภูมิเนาะบ้านแท่นเนาะ
บ้านแท่น
เนาะ <laughs> เรียกว่าอะไรไปอะไรมาอยู่
15เนาะ
ลังนับอยู่นะครับว่าในหนูกี่ตัวนะครับในรถจับนะครับในรถ จับแล้ว60ตัวนะครับเหลืออยู่ประมาณ60ตัวนะครับ
เขาก็ได้15ตัว
<laughs> เพิ่งได้15ตัวนะครับ จะเดินทางตี 2นะครับตอนนี้5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่านะครับ <laughs>
ตัว21ตัว
บ่ได้ไปดิ
มาเนี่ย
ยังคิดอยู่นะครับยังคิดอยู่ยังโยนไข่หาบ่อนะครับว่าบ่อตัวไหนตัวใหญ่นะครับ
6ตัว ใครมันเอาใครเขาไหม
ระวังมาตอดเอานะครับ <laughs> โอเค
อืม
เอาบอนี่ก็บ่ห่วงวะ ว่าส่งใดบอนี่จับดู
สอง
<laughs> ตอดมือเอาเด้อ
สอง โอ้ย เขาเองเขาเองเขาเอง ย่องมันไหมย่องมันมาหอก
<laughs>
สี่ ไม่มาพูด
ไปจับตัวนี้นี่เห็นว่าอะไร
เดี๋ยว เร่งมือก่อนเลยนะ
ห้า
มันก็มือมันกัดหรอมันกัดหรอมันก็ยูนตัวเนาะ
พอละพอละตัดพอละเอาตรงนี้
อ๋อพอ20ป่ะเด้
21ตัว
โอเค
15อันนี้15เนี่ยอันนี้6 11ตัว
เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางนะครับทำไมนะครับถึงใส่กรงแบบนี้นะครับทำไมไม่ใส่กรงดักหนูแบบนี้นะครับแบบไหนแบบนี้นะครับ ก็คือมีนะครับมีอยู่ประมาณ 40-50 กรงเหมือนกันนะครับถ้าใส่กรงดักหนูแบบนี้นะครับหนูจะตกใจนะครับ หนูจะตกใจแล้วก็ จะมีอาการขู่นะครับแต่ถ้าใส่กรงใหญ่แบบนี้นะครับอาการตกใจนะครับอาการตกใจเขาจะมีน้อยนะครับ อาการตกใจจะมีน้อยอาการขู่ก็จะมีน้อยไม่เหมือนนะครับใส่กรงดักหนูเล็กๆนะครับ คือเวลาเขาตกใจนะครับก็คือเขาจะมีที่แอบที่ซ่อนในฟางนะครับ แล้วก็จะไม่มีอาการเสียงการขู่กันอะไรนะครับ แต่ถ้าใส่กรงดักหนูเล็กๆนะครับ อาการเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับเขาก็จะดุร้ายมากเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาระวังภัยนะครับตอนกลางคืนนะครับ จับเวลาเอาไปส่งลูกค้านะครับแล้วก็มัน ก็จะ มีอาการนะครับที่ ไม่น่าเลี้ยงมากเท่าไหร่นะครับเหมือนหนูดักนะครับ บ่ได้อีกวะที่นี่
ตัวละตัวแม่มาเลย
ตัวเมียบ่ได้วะที่นี่พูดดิ
บอลนี่ตัวนี้อันนี้ก็40ตัวเลยบอลบอแม่ร่วมกันเลยเนาะแม่
ตัวเมียก็เอาแค่คงละ20ก็ได้มั้ง
แม่ร่วมกันเลยเนาะ ปิดบอลนี่บอลนี่
มาต่อยเมื่อเด้อ <laughs> ตัวเมียนะครับตัวเมีย4 เดือนนะครับ
ได้ปะ
ได้ ลูกบอลเดือดตัวอย่างกัน 3 4 5